สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสวีต้าเย็น สูตรน้ำตาลน้อยนะครับ ขนาดแค่ยี่สิบสองออนซ์ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงเนสวีต้า นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงเนสวีต้าหนึ่งซอง ยี่สิบห้ากรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ เนสวีต้าซองใหญ่อย่างนี้นะครับ มีซองเล็กๆข้างในนะครับ หกซอง ส่วนประกอบภายในซองนะครับ ก็มีธัญญาหารอบกรอบ ข้าวสาลีเต็มเม็ด แป้งข้าวเจ้า มอสสกัด น้ำตาล ข้าวโพด นมพร่องมันเนยนะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่น สามสิบมิลลิลิตร นมข้นจืดคาร์เนชั่น สี่สิบห้ามิลลิลิตร คนให้เข้ากันอีกรอบนะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ เป็นสูตรน้ำตาลน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องดื่มนี้มีประโยชน์นะครับ ใยอาหารสูง แคลเซียมสูงนะครับ คราวนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้ก็ top หน้าด้วย เนสวีต้านะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนสวีต้าเย็นสูตรน้ำตาลน้อย ขนาดแค่ยี่สิบสองออนซ์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ